สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับก็มาเจอกับแอดสั้นๆกันหน่อยนะครับคลิปนี้นะก็เรื่องล่าสุดนะครับเรื่องที่แอดบอกว่าเล่าไปคลิปก่อนหน้านี้ทุกคนได้ดูกันไหมครับเป็นคลิปที่บอกว่ามีคนออกมาพูดว่าเจอน้องกับคุณเฟสเนาะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ไปถึง Koreaboo จนได้นะครับแล้วก็ Koreaboo ก็ออกมาตีข่าวนะครับนะแต่รอบนี้เขาเขียนกลางๆนะครับแอดก็เลยหยิบมาพูดให้ฟังกันนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าเมื่อเร็วๆนี้นะครับมีการเขาเรียกว่าลงคลิปเนาะในต่อๆนะครับแล้วก็ในทวิตก็มีเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าล่าสุดเนี่ยคลิปหายไปแล้วนะครับบางส่วนนะครับนะซึ่งคลิปเนี่ยก็เป็นคลิปที่มีผู้หญิงคนหนึ่งออกมาพูดนั่นเองนะครับตามรายละเอียดที่แอดเล่าในคลิปก่อนหน้าเลยว่าเขาบอกว่าเขาเจอลิซ่ากับคุณเฟสเนาะท่ามกลางที่แบบมีกระแสมากมายว่าเขาอาจจะแบบห่างกันแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าเขาเนี่ยเจอตัวเป็นๆเลยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับซึ่งก็มีกระแสออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพราะว่าพอเขาออกมาทำคลิปแบบนี้เนี่ยแล้วก็ในคลิปเนี่ยมันมีแต่ตัวเขาเองที่เซลฟี่แล้วก็พูดนะครับนะเขาไม่ได้ถ่ายมาจริงๆนะครับ คือด้วยเหตุผลที่ว่าเราไม่รู้ว่าเขารู้สึกว่าต้องเคารพความเป็นส่วนตัวอันนี้ถ้ามองในแง่ดีนะเขาต้องเคารพความเป็นส่วนตัวก็เลยไม่ถ่ายหรือว่าถ้ามองในแง่ลบหรือว่าแง่ร้ายเนี่ยก็คือเขาอาจต้องการกระแสแล้วก็สร้างเรื่องนี้ขึ้นมาเองนะครับอันนี้ แอดไม่ได้เป็นคนคิดนะครับแต่ว่าก็มีคนที่เขาแบบมองสองมุมเนาะเขาก็ออกมาพูดกันประมาณนี้นะครับนะซึ่งอันนี้ทุกคนก็ต้องลองตัดสินใจว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ครับผมหลังจากที่เรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นเป็นกระแสขึ้นมาเยอะแยะมากมายเนี่ยก็มีโพสต์บน X นะครับหรือว่าบน Twitter นั่นแหละลงรูปของลิซ่าอยู่ที่โซลนั่นเองนะครับอยู่ที่เกาหลีใต้นะครับผมก็ต้องบอกว่าพอมีรูปนี้ออกมาเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าแล้วข่าวลือที่ว่าเนี่ยมันจะจริงไปได้ยังไงล่ะในเมื่อก็เห็นอยู่ว่าลิซ่าเนี่ยอยู่ที่เกาหลีใต้นะครับนะเรื่องนี้มันก็น่าจะไม่จริงแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็เป็นประเด็นขึ้นมาอีกนะครับซึ่งก็มีคนเข้าไปเถียงเหมือนกันครับผมว่ารูปที่บอกว่าลิซ่าอยู่เกาหลีใต้เนี่ยคือเพิ่งจะไม่กี่วันที่ผ่านมาหรือว่าเพิ่งจะล่าสุดเลยอะไรแบบนี้แล้วถ้าสมมุติว่าลิซ่าก่อนหน้านี้ไปกินข้าวหรือกินขนมกับคุณเฟสเนี่ย มันย้อนกลับไปล่ะจะยังไงกันซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเกิดกระแสขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับด้วยความที่พอมีคนออกมาพูดปุ๊บก็ดันมีคนลงรูปสวนลงมาอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับมันก็เลยกลายเป็นประเด็นเป็นกระแสขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับนะ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วแอดว่าตอนนี้หลายๆคนอาจจะโฟกัสเรื่องคุณเฟสกันค่อนข้างเยอะนะครับ คือให้ความสนใจกันมากก็อย่างว่าแหละเพราะว่าเรื่องของน้องกับคุณเฟสเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจจริงๆนะครับอย่างถ้าเราไปถามอย่าง ChatGPT เนี่ยว่าคนสนใจเรื่องไหนของลิซ่าเยอะเนี่ยหัวข้อของคุณเฟสเนี่ยก็จะมีโผล่ขึ้นมาอยู่เหมือนกันนะครับนะคือคนสนใจเยอะจริงๆนะครับแอดก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะเนาะซึ่งส่วนตัวแอดก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของน้องอะนะครับไม่ว่าน้องจะไป เจอคุณเฟสหรือเปล่าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวใช่ไหมครับแต่ว่า ตรงนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าพอมีคนออกมาทำคลิปมาพูดแบบนี้ว่าเฮ้ยเจอน้องอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นกระแสขึ้นมานะครับนะเพราะว่าแหมทุกคนก็นะสนใจเรื่องนี้กันอยู่แล้วแล้วพอมีคนมาพูดมันก็จุดขึ้นมานะครับแต่ว่าทางด้าน Koreaboo เนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยก็มีคนลงรูปว่าลิซ่าอยู่โซลเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไงมันจะจริงได้ยังไงนะครับก็โต้แย้งกันไปนะเรื่องนี้ไม่รู้ว่าบทสรุปจะไปจบตรงไหนนะครับก็ยังหาจุดจบไม่เจอเลยจริงๆก็ยังเป็นกระแสต่อเนื่องไปอยู่เลยนะครับใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเจอตรงไหนมุมไหนอะไรยังไงเนี่ยก็ลองมาแชร์ลองมาเล่าบอกกันฟังบ้างนะครับนะจะได้แบบ <laughs> รู้ความจริงสักทีว่าอะไรยังไงเนาะหรือว่าเราก็ปล่อยเรื่องนี้ไปดีกว่านะครับนะแอดคิดว่าเรื่องนี้แอดน่าจะจบแล้วแหละคงไม่ได้รายงานอะไรเพิ่มแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวเราว่ากันใหม่เรื่องหน้าดีกว่าตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคน